สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
พอๆกับ
สุดพ่อ
เก็บเก็บเลยเก็บเลยกูชี้สิเอาพ่อกับน้อง ดำคือเก่าพี่น้องมื้อนี้น้องดำ
เยื่อง
มานอนนำนี่
เยื่องเป็นกินนาย
มาเยืองแมงจีนายพี่น้องกับน้องดำเนาะผักเบิ้งผักส้มเด้อพี่น้องซองน้องดำตัวแรกแหกมาน
ตัวแรกแห่งมา
ตัวสองตัวสอง เห็นอยู่ในไสเนาะพี่น้องเฮาเป็นคนเยืองเนาะเพราะว่าน้องดำถ่ายแล้วบ่เห็นนุ่งนี่นี่นี่ดำ ตัวที่สอง
ตัวที่สองนี่นี่ตัวผู้ใหญ่เลย
ใช่ใช่เลี้ยวมาเลี้ยวมา ไป
ตัวที่สองลุงเลยเอาเยื่อง
จูบน้ำใส่เข่าพี่น้องเอ้ยก็เลย นี่นี่ตัวหนึ่งดำงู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 อย่าไปเหยียบงู
ไหน ตื่นเบิด เด่นอ่ะอู้ งูยัง
งูพี่น้องตกใจขนาดเลย เนี่ยมันมีหูบ่จัก
เจ๊เบิ่งดู เจอไปใส่เหลืองงู
งูมันเข้าหูแล้วปะ
ระวังเด้อ
จะไปทางใดพี่น้องเอ้ยจีน่ายกัน
ระวังเด้อ
เห็นงูหูน้องดำพาไปเหยียบงูโอ้ยตัวคือเก่งแท้เหยียบงู
เขาบอกเฮ็ดแผลบ่มีไฟ
โอ้ย นี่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  ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆก่อนเบิ่ง
ตัวที่สามเด่น
ตัวที่สี่แต่ว่าตัวที่สามบ่ได้มันพี่น้อง
ตัวที่สาม
นี่เอ้า มืดมืดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เพชรน้องดำเปิดมาหรือมั่วตึ๊บเลยบ่เห็นหอดหยัง
แล้วมึงบ่อยากได้จะบ่ได้เลยนะ
โอ้ยจับจีน่ายก็บ่ถือ บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยคันเนี้ย
ตัวที่สามลุง
ตัวที่สามไป
เอากระคุมาเลยเลยบ่ใส่
แมน ผักเบิ้งผักส้มเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องหลายผู้หลายคนก็อยากให้เคยหลามาหาเยื่องเขียดเยื่อง กบเยื่องจีน่ายกับน้องดำ มาแล้วพี่น้องมื้อนี้
ยังมันกินได้นะ
แมน เยื่องเป็นจีน่ายจัดให้เลย เดี๋ยว เห็นจังเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
มือ
เห็นจังเบิงเห็นจังเบิงไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่
อีกแล้ว
ตัวตัวเมียตัวเมียนี่พี่น้องนี่ตัวเมีย
ตัวที่สี่นะลุง
แมนตัวที่สี่
จับมาก่อนเลยลุงเลย
ยังเว้าเลยยังตกใจอยู่เนาะน้องดำเนาะ น้องยำน้องดำเหยียบงูพี่น้อง นี่นี่นี่ตัวหนึ่งดำตกใจแห้งเลยนี่
นี่บ่
แมน
ได้แล้วเอ้ยก็คือคือคือ
จะน้อยอีกก็สี่กี่
ไม่มันยังได้บ่เห็นนี่ นี่เดี๋ยวตัวที่
ไปบ่ต้องนับดอกได้ก็ได้ไปแล้วยังให้ปลาลูกเบิ่งทีหลัง แต่ว่ายังตกใจพี่น้องน้องดำเหยียบงูไข่แต่มันบอกกัด มันบ่เห็นนุ่งพี่น้องเอ้ยมีไผ่อันเดียวนั่นนะดำ นั่นนะตัวหนึงนะเอาตัวนั้นก่อนมันสิเข้าหูจกเลย ไว้ไว้นี่เอาตัวนี้ซะ
ใช้ใช้เบิ่ง
นี่ โอ้ยมันบ่ได้ดอกดินแกน มาเอานี่อย่าไปหาจกลำลอย
นี่บ่นี่บ่
โอ้ยจับก่อนมันถือดีๆนี่
เด้ได้แล้วเด่น
เออไปไปพี่ จับไปไว้ นี่
นี่บ่
เอ อ
มันขนาดปลูกมัน
มานมานพี่น้อง ผู้ผู้ดำไป
นี่
โอ้หลายหลายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ไว้มันสิเข้าหู เออนั่นนะดำนะ จับจับจับเอ้ยมานอะไรพี่น้อง
มันเดี๋ยวปลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องสองน้องดำเนาะ
อืม
ใครแต่บ่เป็นยางงูกับมันบริกัดมันกัดอยู่ดำ
บอมบริกัด
ทกตีนท่านเนาะ
ทกตีนท่านแบบหล่นบ่เห็นหุ่งแน่งูกะ
ทกตีน แม่นงูก็บ่เห็นหุงเฮาก็บ่เห็นหุง
อืม
ไป
ไปละไปตามนี่แหละ
เอาเลยนะในไพ่นะ
ไปไปไป
นี่เนี่ยนะ เบิ่งดีๆเด้อยันมีงู นั่น
ไป
ในนั่นคุบลงไปโลดในไพ่เฮานะ
นี่
เออนั่นดี
ได้อีกแล้วลุง
ได้อีกแล้วพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นมาอีกแล้ว
โอ้ยเห็นมันกับบ่ให้โตดอก มันกินนะ
อุ้ยเรียบร้อย
ไป
มายังต่อลุง
นี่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  โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆนั่นในไพ่เฮานะ ตัวบ่ได้เห็นบ่
บ่เห็นแล้วบ่มีไฟ
คือว่าแล้วผู้หนึ่งเยิงผู้หนึ่งอัน จับเนาะบ่ได้เห็นได้นี่พี่น้องตัวหนึง โอ้หลายหลายหลายนะดำ ในไพ่นะเฮ้ย เออ โอ้หลายอยู่
เฮาบ่ได้ปิดตีนเลย
บ่ปิดดอกมันเอ่อคู่ใหญ่มันบ่ออกดอกไส มันก็ได้ประมาณสิบโตพี่น้องไปลุยโตลุยโตมันก็ได้ประมาณสิบโต
แบบบ่คุ
ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย
พอปวด
นี่นี่ น้องดำนี่ ไม่ไพ่นะ เอาอยู่ซ้ำนะ
อ๋อ มันอึดได้ส่วน
เอาละ <laughs> อึดบ่นั่นนะตัวหนึงนะไว้ไว้ตัวใหญ่นี่นี่ เอ้ยมันบ่อึดดำ
บ่อึด
เห็นดีอยู่นี่นี่ตัวหนึงอุ้ยหลายหลายหลาย หลายหลายหลาย
โอ้ขุบน้ำ
<laughs> นี่ตัวหนึงนี่ โอ้ยหน่อยเกินนะบ่เอา
ว้าวแล้วเนาะ
ให้มันใหญ่ก่อน คูบน้ำอีกบ่
อืม
ไปย่างย่างอุ้ยแมงเอียงคือตอมหน้าตอมตาเด้นี่นี่ดำนี่ โอ้ยหลายพี่น้องหลายหลายหลายกดไลค์กดแชร์พี่น้องนี่
ใช่
นี่นี่นี่ในไผ่ฮะนะเอ้ยยะ นี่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 ปุ้ย นี่นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
มีแต่ตัวเมียตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องให้นี่โอ้หลาย คันให้ได้มันร้องมันห้องเลย สิมีหลายนะหญ้ามันก็หลายให้นี่ มันก็เลยออกมาหลายแต่ต้องเยื่องหาดีๆพี่น้องเอ้ยหญ้าหลายก็มันบ่ค่อยอยากเห็นมัน
อืม เอาอย่างนี้
แม่นต้องหาเยื่องเบิ่งแบบคักๆเนาะ เอาเอาเห็นอีกแล้วพี่น้อง
อ๋อรถนี่
เฮือรูดมืออีกไปย่างไปทางไหนทางไหนเมื่อเราจังลงไปเบิ่งไฮลุมมันคือห้องดีอยู่ไฮลุม
ไป
นี่นี่ดำนี่ โอ้ยมวนมวนพี่น้องนะ ให้น้องดำเป็นคนจับเนาะเคยหลาเป็นคน
ในกุ้มมันนี่
เป็นคนไต่เห็นอยู่
ในกุ้มมัน
ทันอยู่เดี๋ยวนี้
กุ้ม ท่านอยู่เลี้ยวเซียนเซียน
ทันบ่ ไป เชียนบ่
เซียน
นี่เชียนนี่โอ้ลายอะไรพี่น้อง โอ้จีน่ายออกลายอะไร
อืม
เออกุ้ยเชียนขี้แตกเลย
ถูกแมงงบยันไปเนาะ
อย่ามันไปจนเอาจนขี้แตก
เลี้ยวเบิ่งมีแต่เนี่ย
คันบ่ตาดีบ่เห็นเลยพี่น้องหญ้าลายนี่นี่โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ฮะ
นี่นี่ ในไผ่หั่นเออ
ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
ตัวเมีย ปีกมันคือเรียบอยู่ เดี๋ยวเยื่องมันในนี้ก่อน คือว่าเห็นแบบๆบ่แม่นบ่ ปะมาแล้วจังลงไปให้นะมาเยื่องเบิ่งมันห้องก่อนพี่น้อง แถวเดินมันห้องอยู่แถวเดิน
นี่นะนี่เนาะ
มันแมงมัน
แมงมัน
แมงมันพี่น้องแมงมัน เฮ็ด
นั่นนี่ก็เอาอีกว่ะ
เอา
อ้าวเขาเลย
โอ้ย
อันนี้บ่บ่ถนัดบ่ได้กับเรื่องแมงมัน
โอ้ยบ่ถนัดนี่ได้จับบ่ได้ นี่นี่มาเอา จับจับนี่ได้น้องดำนี่เอานี่จับ
ตัวผู้ตัวนี้
เออตะปู เออเอา มือคือบ่มานเถอะเนาะ
เออมา
หรือว่าบ่เห็นหุ่งบ่เฮ้ย
บ่
มันห้องอยู่เขาพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ไอ้หนุ่ม
แมงมันก็เสียดายจ่อยเลย พอดีเห็นให้เย็นอีโกซี่ลงไปเล่นเข่าต่ำๆเลย
มีแต่
ปาไปเบิ่งให้ผู้ปะ
มีแต่
เห็นอยู่นานดี เอาเอา
เรียบร้อย
ได้บ่
ได้
เออเอาเข้าคู่เลย
มันมันแตก อุ้ยมันไต่ว่ะ
มันตายบ่
มันไต่
โอ้กูฉี่มาไล่มาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมเห็นเลย
โอ้ เห็นคือกันมันกันเนาะ อืมระวังมันกลับมือเด้อ
ได้เยื่องดู
ผู้ผู้ผู้ อยู่ไพ่ครับพุ่น เออ ได้บ่ พยายามมาทางนี้ให้มันห้อง ได้ยินเสียงจักอยู่
ได้ยินเรื่อยๆนี่บ่
บ่ โอ้ยยังเห็ดกระสากเลย
หมออีและหมานี่ละ
บ่
โอ้มันกินเยอะ
นี่พี่น้อง
นี่บ่ เรียบเรียบ
นะว่าแล้วคันคุบบาดแรกนะบ่มีถือ ต้องช่องอ้าม
แล้วคูบาแรกบ่ถือคูบาสองเลยถือ
สิบาทสามจังได้ถือ
เบิ่งดู
ได้อยู่ เอาบ่ได้จ้า
เกียดนี่
พูน กระโดดไปทางนั้นผู้ผู้ผู้ โอ้ยคุบบาทสี่บาทห้ายังได้ถือ นี่นี่ตัวหนึ่งนี่
ไม่เอาไม่ อุดนี่
บาทแรกบ่ถือนะบาทแรก โอ้ บ่ค่อยเห็นคือคนเยื่องพี่น้องเอ้ยคุบมันก็เลยบ่ถือ
มาเอาเห็ดบัดเดียวลูกบัด
บาทนี้ได้
บัดเดียวเป๊ะเป๊ะ
เออเดี๋ยว
น่าเกลียด
ใช่
โอ้ยตาลายประมวล
ยังก็บ่มี นี่นี่เอาบาทเดียวบ่ เอาดีๆปึ๊บเออบาทเดียวเนี้ยมันจังบ่ จังบ่เสียเวลา มันจึงสิได้ไปหาตัวใหม่ไวๆห้องใช่เนาะไปลงไปเบิ่ง คันมันห้องแล้วมันสิมีตัวเมียเด้พี่น้อง
อู้หมดเด็ก
คันมองบ่ห้องก็บ่มีเด้จีนายนี่ก็ได้ เอามันไปห้องอยู่ตะกร้าผมบ่ดำ
อืมอยู่ตะกาศบัด ผมมันกินหยัง
มันมันกินข้าว
อืม
บ่มีบ่ตาผมเฮาลกแล้วนี่
มีแหละเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีได้มันก็มีได้หลายเลย
มันละห้องอยู่กับตะกร้าผู้ดำเอ้ย
เยี่ยงกลดเท่นี่นะ
ยังไปบ่
มีได้
ใช่คือบ่เห็น นี่นี่นี่
เอาอีหลีปวด
เออ
กุบกุบกุบ กูบาทสี่
ยังได้ได้
กูบาทห้า นี่ตัวหนึ่งนี่หนึ่ง
ใช่เออนั่นแล้วเฮาว่าสองตัวตัวนั้นตัวผู้ตัวว่าตัวน่ะ เออแม่นอหลีไป
โอ้โหตัวแม่
เห็นสองตัวพี่น้องเมื่อกี้นี่
ให้มันโดดมา
ใช่ โอ้ยบ่มีมันต้องอยู่แถว หญ้าหลายๆเนาะมันอยู่เพราะว่ามันกินกินหญ้าเป็นอาหาร อัปเดตผลงานนี่พี่น้อง
ได้หลายแล้วได้พอ
ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
ได้พออันนั้นเลย นี่บ่
นี่ ปึ๊บเอาพอบ่เอาจากเถื่อมันเขา
บ่เห็นมัน เด็ก
เออตัวนั้นบ่ตัวตัวมีปีกเปิดเอาโลดพี่พี่โอ้สามตัวทั้ง ตัวน่ะตัวเมียตัวตัวอยู่ในในนะ ได้จากตัวเลย
ได้ท้องโต
ตัวเมียตัวเมียอยู่
เอ้าเต้นออกอีกโหเหียนอีกได้ เหียนเต้นออกอีกบ่
อืม เสียตัวหนึ่งพี่น้องเลย
นี่นี่
เออนั่นแหละตัวแรกที่เห็นนะ โอ้หลายอยู่เนาะแต่ว่ามันหกกะลี ไป รอเบิ่งทางนี้ เห็นตัวหนึ่ง คู่ไปได้สามแต่ว่ามันหกแห้งมันก็เลยบ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ย
เสียตัวหนึ่งเห็นสี่บน
เห็นสี่บ่
เฮาเห็นตัวหนึ่ง
ปาตัว
เล่นในนะคะมัน
เห็นสี่ได้ได้สามมากุ้มอยู่
เอาจับเลย เห็นอีกแล้ว
เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ปึ๊บเอ
แดนเปิดเลยครับ
อจังซั่น โอ้ยอยู่ในป่าบางหญ้าเลยซ้ำสิคาย ไปยัง
มุมติดเสือไปเลย
ซ้ำสิคายพี่น้องเอ้ย
ปกติเด้บนน้ำ
เด้น้ำ น้ำที่เฮา
สูบน้ำมาใส่กาบลง
จูบน้ำสูบน้ำมาใส่ก้าเนาะ ก้ามันสิตายเฮาก็เลยต้องจูบพี่น้อง ตอนนี้สองทุ่มเลย จูบตั้งแต่ห้าโมงจนฮอดสองทุ่มน้ำ ตะกร้าสามตา เพราะว่าเราต้องเอาให้มันเต็มแบบว่า
เพื่อนเพื่อนเลย
อืมเอาจนว่ามันล้นให้พวกพี่น้องเลย มันจึงสิทนเนาะเพราะว่ามันแดดแห้งอีหลี แดดเป็นแดดเลย ก็เลยมาเผาตะกร้ากับน้องดำพร้อม มามาเบิ่งให้นี่
แม่งมันจะไต่เป็นเด้อ ไต่ขึ้นมาก เกินมาแขน
แต่เป็นต้นมันก็มีตีนว่ามาพอปุ๊บเลย จับเลย อืม
มาพอปุ๊บบันนี้บ่เห็นบาด
เอา
เบิ่งดูเบิ่งดู
ใส่
เบิ่งดูนี่
นะ
บาทที่สองปุ๊บปั๊บเรียบแล้ว
เรียบร้อยเลย
ตัวที่สอง
โอ้ บาทเดียวเลยบาทนี้เนาะ เก่งแล้วเก่งแล้ว นั่นนะได้ เอา
สองตัวแล้ว บาทเดียวเว้ย
บาทเดียวอีกเลย โอ้เก่งเลยพี่น้องไปลงมาโอ้ย
กูที่ยินเลย
<laughs> มันก็เก่งพอมัน กะยาเฮาบ่เห็นน้ำมัน เอา
อุ้ยมันปากมือเขา
ไป อดเอาใหญ่เลยเสียน้ำปักมือพี่น้อง
อุ้ย
เฮ้ยสิเต็มแล้วสิเต็มแล้ว
เละ หัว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 เสียวได้ห้อง ข้างหลังนี่
ยังเขียวยัง สิเต็มแล้วพี่น้อง เบิ่งนี่ลงไปอีกเลย
แต่มันยอมตะกร้าเลยจริงๆ
พี่มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำหน้าเลย นะดำนะ เลาะก็เห็นนะ จับไปน้ำเออ เห็นกัน
มันจะเราหู
โอ้ยมันกำลังออกแต่หูแท้เนาะ ขึ้นมา นี่นี่ดำนี่ นี่ เออ
นี่บนตะแตนเลยนี่
ใช่ตะเกียนใช่
มันบินมานี่นี่ บินไปกิน
เห็นเยอะ เด่นน่ะนะ ผู้ กูฉี่กินแหละ
โอ้ย
<laughs> บ่ทันกูฉี่แต่
บอทัน
ท่านแต่จีน่ายกันแต่กระแตละวินไปเลยกูฉี่จัดโลด
นักจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็ม ใช้ผลงานเอาให้ปลาลุงเบิ่งดู
โอ้ได้แล้วตัว
นี่ได้หลายเติบพี่น้องนี่ พอขัวพอขัวมันลายเธอเยื่องเลยเนาะ
อืม
ล่าเลยพี่น้องขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
อย่าลืมฝากเบิ่งฝากช่องสั่งดำนันดับลุง
ไปแล้
ขอบคุณ
ว
ล่วงหน้าไปแล้วสบายดีผลงานเราก็ได้สำเร็จประมาณสามสิบปลายกว่าตัว
สบายดี